สัจจะปฏิญาณโครงการเด็กสุโขทัยไร้พุง ข้าพเจ้า เด็กชายเพ็ญชาติพวงเงิน ขอแสดงความจำนงในการเข้าร่วมโครงการเด็กเมืองสุโขทัยไร้พุงของเครือข่ายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเมืองสุโขทัยธานี โดยได้ให้คำสัจจะปฏิญาณไว้ดังนี้ ข้อ 1 ข้าพเจ้าจะตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะพิชิตอ้วนพิชิตพุงโดยใช้หลักการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม3 อ ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร จะเลือกกินอาหารให้เหมาะสมตามหลักโภชนาการ ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน วันละ 30 นาที ข้อ 4 ข้าพเจ้าจะมองโลกในแง่ดี สุขทุกข์อยู่ที่ใจ ปัญหามีทางให้แก้ได้เสมอ และจะสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน ข้อ 5 ข้าพเจ้าจะปฏิบัติ การบริโภคอาหาร การออกกำลังกาย ภาวะอารมณ์ น้ำหนัก ดัชนีมวลกาย ตามแบบบันทึกตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการ